สวัสดีครับผมเฮียเดชครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการดูรถมือสองกันครับตามผมมาเลยครับ หนึ่ง ห้องเครื่อง มาครับ ลูกค้าเปิดฝาโปรงแล้วลูกค้าสังเกต ฝั่งแก้มซ้ายนะครับเป็นอันดับแรกไล่ดูสิครับว่าแก้มซ้ายมีรอยยับไหมนะฮะลองเอามือลูบดูนะครับลองมือลูบดูในมุมอับต่างๆว่ารถคันนี้มีรอยสาดสีไหมถ้าไม่มีรอยสาดสีมันจะมีความเลื่อม ความเงา ของสีเดิมจากโรงงานนะครับต่อไปครับลูกค้าครับลูกค้าสังเกตอุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่หน้าเครื่องในเครื่องว่ามีรอยแต้มสีของ คิว ซี ไหมนะดูนะครับลูกค้าครับนี่ตามนี้ครับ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 ดูนะครับลูกค้าครับ ดูนะฮะนี่ขนาดที่ รัดเห็ดก็ยังมีแต้มสีจากโรงงานนะครับหรือลูกค้าสังเกตเพจนะครับอันนี้เพจจากโรงงานความเดิมของเพจต้องไม่ยับ มีรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นไหมครับแล้วก็ฝั่งขวาซ้ายก็เหมือนกันแก้มซ้ายต้องไม่ยับนะต้องไม่ยับนะมีความลื่นมีความเงาแล้วก็ฝาโปรงต้องไม่โดนถอดน็อตออกไป นะครับแล้วก็ง่ายๆฝาโปรงโดนชนไหมทำสีมาไหมค่อยๆเอามือจิกซิลิโคนดูครับ จะรู้ว่ามันมีความนิ่มอันนี้คือของแท้ไม่มีเฉี่ยวชนครับผม สอง ดูขอบประตูว่ารถพลิกคว่ำหรือโดนด้านข้างมาไหมง่ายๆครับลูกค้าครับ ค่อยๆดึงขอบยางออกแบบนี้นะครับ ดูรอยอาร์คจากโรงงานนะครับ ว่า สม่ำเสมอกันไหมมีความสวยงามไหมนะครับถ้ารถ ทำสีมาขูดสีจะโป๊ จะไม่เห็นรอยอาร์ค ทำแบบนี้ทุกบานครับแต่ขอร้องว่าต้องดึงยางค่อยๆเดี๋ยวจะขาดเข้าใจไหมครับ สาม ฝาโปร่งท้ายสังเกตง่ายๆครับว่ามีรอยทำสีใหม่หรือไม่ รถชนมาปั้งต้องมีการทำสีใหม่ลองเอามือลูบดูนะครับ จะมีความเลื่อม มีความเงา ความเนียนนะครับหัวน็อตทุกตัวไม่เคยโดนประแจสังเกตนะครับ นี่คือวิธีที่สามครับผม เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์กดติดตามผมนะครับ ซื้อรถออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่กิติกุดค่า